ถอยจากตัวถอยเองให้มันเต็มสุดๆหน่อยเต็มที่หน่อย ถอยจากตัวถอยเองอ่ะเปิดเอาไว้เหมือนเดิมอายตนะอินทรีย์ แต่ถอยจากตัวถอยเองให้มันเต็มที่หน่อย เดี๋ยวมันจะดับล้างมันจะกลายเป็นดับล้างว่างล้างไปเอง ถอยไม่เอาถอยเองลูกถอยจากตัวถอยเอง มันไม่มีขอบเขตไปเอง ถอยจากตัวถอยเอง ทำไมอย่างนั้นแล้วไอ้ตัวอะไรกับอะไรเนี่ยลักษณะอะไรกับอะไรเนี่ยมันขวางตลอด มัวแต่อะไรกับอะไรเมื่อตัณหาขวางตลอดตัณหาขวางตลอดมัวแต่อะไรกับอะไร ถอยจากตัวถอยเองลูกถอยไม่เอาถอยเอง ทิ้งตัวทิ้งเองลูกทิ้งไม่เอาทิ้งเอง พร้อมกันเลยให้เต็มที่เลยแต่พร้อมกันให้เต็มที่หน่อย ลักษณะที่มันคอยอะไรกับอะไรนี่ยังขวางอยู่นะเรียกว่าตัณหายังขวางอยู่ เห็นไหมไม่เอาไม่ จะได้ล้างไอ้ลักษณะที่อะไรกับอะไรมันจะล้างตัณหาลักษณะมันจะได้ล้าง ตัณหาลักษณะมันจะได้ล้างไอ้ตัณหาสภาวะทั้งหลายนี่ลูก มัวแต่อะไรกับอะไร ตัณหามันขวางเนาะมัวแต่อะไรกับอะไร ถอยจากตัวถอยเอง นะไม่ใช่แค่ถอยจากสรรพสิ่งถอยจากกายจากจิตถอยจากอะไร ถอยจากตัวถอยเองลูกถอยไม่เอาถอยเอง ก็เหมือนกับไม่เอาตัวไม่เอาเองนั่นแหละเหมือนกัน อนุภาพในการดับล้างจะได้ เต็มที่หน่อย เปิดอินทรีย์เปิดอายตนะไว้เหมือนเดิม พอมันไม่ใช่การเอาแล้วเนี่ยมันจะยิ่งกว่ากว้างยิ่งกว่าแคบไปเอง ยิ่งกว่าโปร่งยิ่งกว่าโล่งไปเอง พอมันไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเองแล้วเนี่ยมันจะยิ่งกว่าโปร่งยิ่งกว่าโล่งไปเองยิ่งกว่าเปิดกว้างไปเอง เรียกว่าไม่มีขอบเขต ไร้ร่องรอยล้างสังสารวัฏอย่างดี ถอยจากตัวถอยเองลูกถอยไม่เอาถอยเอง พร้อมมันไปเลยทุกสิ่งทุกอย่างลูกแต่ให้มันเต็มที่หน่อย ทำไมจึงเรียกว่าเต็มที่ก็คือมหากรุณาบรรลือเสียนาถนั่นเอง บรรลือเสียนาถโดยดับล้างว่างล้างนั่นเองเรียกว่าเต็มที่หน่อย ไม่แม้กระทั่งไม่เองเนี่ยเต็มที่หน่อย บรรลือเสียนาถในการดับล้างนั่นเอง ทำไมจึงให้เต็มที่ นั่นแหละเรียกว่ากำลังแห่งการดับล้างสังสารวัฏนั่นเอง ถอยจากตัวถอยเองนี่ก็เต็มที่หน่อย พร้อมอินทรีย์พร้อมอายตนะที่เปิดอยู่ตามปกตินั่นแหละ มันจะกลายเป็นดับล้างว่างล้างสังสารวัฏไปด้วยกันเอง เต็มที่หน่อย เรียกว่ากำลังแห่งการโปรดนั่นเองลูกเต็มที่หน่อย ไม่แม้กระทั่งไม่เองเต็มที่หน่อย กำลังแห่งการดับล้างนั่นเอง กำลังแห่งการดับช่วยนั่นเอง ไม่ทิ้งไม่เองไม่ไม่เอาไม่เอง ไม่แม้กระทั่งไม่เองเต็มที่หน่อย เรียกว่ากำลังแห่งสมาบัตินิโรธนะ กับสังสารวัฏนั่นเอง ถอยจากตัวถอยเองให้เต็มที่ดีๆ มันจะไม่มีขอบเขตล้างกันไปเองหรือเรียกว่าว่างล้างกันไปเอง ไม่ต้องไปสนใจอะไรทั้งนั้นแหละลูก ว่างล้างกันไปเลย ไอ้ตัวโฟกัสของลูกเนี่ยมันยังขวางอยู่นะตัวรู้ชัดเห็นชัดเนี่ย ตัวนี้มันยังขวางอยู่ลูกมันยังไม่ไร้ร่องรอยเลย มันยังไม่ทิ้งตัวทิ้งเอง ไม่เอาตัวไม่เอาเองเต็มที่ดีๆให้เต็มที่หน่อย ถอยจากตัวถอยเองเนี่ยเต็มที่เรื่อยๆลูก มันจะล้างกระบวนการแห่งตัณหาทั้งหมดเลยนะ
去清除我们的所有的欲望。
ในลักษณะอะไรกับอะไรนั่นแหละเรียกว่าตัณหาลักษณะทั้งนั้น
但是欲望的状态。
เหมือนกับมันวนเวียนไปซะเองมันไม่ดับมันไม่ดับล้างนะลูกมันวนเวียน
熄灭
มัวแต่อะไรกับอะไรมัวแต่อะไรกับอะไรมันยังเป็นตัววนเวียนอยู่นะเป็นภาวะวนเวียนอยู่เนี่ย
还是这种循环的
เหมือนกับว่ามันเป็นสังสารวัฏซะเองอยู่
就好比自身还是在轮回的一个状态当中。
ดังนั้นลูกก็ถอยเรื่อยๆถอยจากตัวถอยเองเรื่อยๆ
从这里的一个
ถอยไม่เอาถอยเอง
一样，
ถอยจากตัวถอยเองทุกอย่างพร้อมกันเลยลูก
同时，
ให้เต็มที่เรื่อยๆหน่อย
让他
มีพละกำลัง
这样才有力量，
เรียกว่า สมบัตินิโรธเนี่ยพร้อมกันไปเลยกับสังสารวัฏเนี่ย
以熄灭的能量，
พร้อมกันไปสิกับสังสารวัฏเนี่ยสมบัตินิโรธเนี่ยนิโรธสมบัติเนี่ย
熄灭的能量去对待。
ดับล้างไปด้วยกันเลยลูก ไม่แม้กระทั่งไม่เองเต็มที่ไปด้วยกันเลยทุกสิ่งอย่าง ดับล้างไปด้วยกันเลยนิโรธสมาบัติเนี่ย พร้อมกันไปกับสังสารวัฏเลยลูกดับล้างไปด้วยกัน
同时熄灭
มหากรุณามหากรุณา
大悲的量。
มันมัวแต่อะไรกับจิตมัวแต่จิตกับอะไรเนี่ยมันขวางหมดแหละมันยังเป็นภาวะตัณหาอยู่
那还是这种状态的
มันยังเป็นสังสารวัฏเองอยู่ลูกดังนั้นลูกก็ต้องถอยมันเต็มที่หน่อย
要
ถอยจากกายถอยจากจิตถอยจากตัวถอยเอง
不敢
ถอยจากตัวถอยเอง
退的
ถอยไม่เอาถอยเองเต็มที่หน่อยลูก
太精神了。
อานุภาพในการดับล้างว่างล้างมันจะได้เต็มที่ไปด้วยกันตามนั้นเลย
熄灭的能量才能够
เชื้อแห่งสมุทัยเชื้อแห่งตัณหาเนี่ยอะไรกับอะไรเนี่ย มันยังขวางอยู่ลูก
各种各样的根源还是在障碍中间，
มันยังวุ่นวายเสียเองอยู่สิ
也是在还在烦乱，
เหมือนกับลูกไม่เต็มที่
就
สละตัวสละเองไม่เต็มที่
还没有彻底，
ถอยจากตัวถอยเองไม่เต็มที่
退一退出来，
พอมันไม่เต็มที่มันก็เหมือนกับว่ายังปล่อยให้มันเป็น
还没有彻底，
อารมณ์สังสวัฏอยู่ตัณหาสังสวัฏอยู่
好比还在放任着你的欲望
อะไรกับอะไรมัวแต่อะไรกับอะไรมัวแต่อะไรกับอะไรมัวแต่อะไรกับอะไร
和这个还在如何如何
อะไรในกายอะไรในจิตอะไรในสรรพสิ่งมัวแต่อะไรกับอะไร
于一切于什么于外在，什么于什么于内在外在，
อย่าปล่อยให้มันเป็นอารมณ์สังสวัฏอยู่
不要放任他们还变成轮回，
เหมือนกับตัดตัวตัดเองไม่เต็มที่ไง
就好比断
ไม่ตัวไม่เองมันไม่เต็มที่
没有彻底开，我们不知道还不彻底，
ไอ้เชื้อของการอะไรกับอะไรมันก็ยังกวนอยู่ยังขวางอยู่
什么和什么的那些种子还在有，
ลูกต้องถอยกลับมาไหม้แม้กระทั่งไหม้เองมันเต็มที่ดีๆ
要回来不一步，真的彻底会开。
ไหม้ตัวไหม้เองเนี่ยเต็มที่หน่อย
不一步之下彻底。
เนี่ยพร้อมอินทรีย์พร้อมอายตนะที่เปิดอยู่เนี่ยเหมือนเดิม
同时，与身心与我们原来的身心打开的同时，
นิโรธกับสังสารวัฏให้เป็นสิ่งเดียวไปเลยลูก
熄灭会是灭在非常
เรียกว่ามหากรุณาดับล้าง
以无量的大悲来
ไม่ใช่ดับในดับไม่ใช่ดับแค่ดับ
熄灭身心熄灭在熄灭，
ดับล้างสังสารวัฏลูก
熄灭不是熄灭，而是熄灭
นิโรธกับสังสารวัฏสิ่งเดียวกันไปเลย
熄灭什么而是
เรียกว่ามหากรุณาแห่งการดับล้างนั่นเอง
让它变为熄灭。
ไม่แม้กระทั่งไม่เองเนี่ย
就在这一步之中，
ทุกสิ่งอย่างพร้อมกันไปด้วยพร้อมไปด้วยกันเลยลูก
同时一切任何一切
สิ่งเดียวกันไปเลยกับทุกสิ่งทุกอย่างเรียกว่าดับล้างไปนั่นเอง
让它与成为一成为一切，就这样熄灭一切。
มันเต็มที่หน่อยดิถอยจากตัวถอยเองก็เหมือนกันเต็มที่หน่อย
真的彻底开了，
ไม่ตัวไม่เองนี่ก็เต็มที่หน่อยเรื่อยๆ
不一步之中彻底开了。
ไม่เอาตัวไม่เอาเองนี่ก็เต็มที่หน่อยสิลูก แต่นั้นคำว่าเต็มที่เนี่ยมันคือกำลังแห่งสมาบัติ
的能量彻底迈入
ในการล้างสังสารวัฏไปด้วยดับล้างว่างล้างสังสารวัฏไปด้วยนั่นเอง
地面，彻底力量时间
เรียกว่ากำลัง
的能量也叫力量。
เดี๋ยวสิ่งที่มันน่ารำคาญในจิตในใจอารมณ์นั้นอารมณ์นี้
最后，我们心中
นะความรู้สึกนึกคิดแบบนี้แบบนั้นอะไรต่างๆเนี่ยมันจะ
意烦躁的那样的心绪，
ล้างไปด้วยกันเอง
同时会得到清理，
ต้องเต็มที่หน่อย
彻底
ถอยตัวถอยเองเต็มที่หน่อย
会就跟着彻底的全然。
ถอยไม่เอาถอย
所以不要
ถอยไม่เอาถอยเอง
退的本身。
อย่างเนี้ย เห็นไหม ถอยจากกายถอยจากจิตถอยจากสรรพสิ่งถอยจากตัวถอยเองเห็นไหม
从现心念想法彻底
ไม่เอาตัวไม่เอาเอง
不要不要
เนี่ยกำลังแห่ง ดับล้างมันจะมากขึ้น
这样子，心里的力量就会多起来。
กำลังแห่งการดับล้างมันจะมากขึ้น
因为
ดับล้างดับล้างสังสารวัฏ
的能量力量会多起来，因为清洁的能量。
จิตไม่เอาจิตเอง
念不要念本身，
สภาวะไม่เอากันในสภาวะเอง
状态不要状态的本身，
ธรรมไม่เอาธรรมเอง
法不要法的本身，
ไม่เอาตัวไม่เอาเอง
不要本身。
ทิ้งตัวทิ้งเองเหมือนกันเต็มที่หน่อยลูก
丢丢一样的还是
เหมือนกับถอยตัวถอยเองเนื้อหาเดียวกันหมด
最好的一切部分都是一样的内容，
สละตัวสละเองเนี่ยไม่เอาตัวไม่เอาเองเนี่ยเนื้อหาเดียวกันหมดเลยลูกนะ
这样不要一样的内容其实
เรียกว่าทั้งหมดของความไม่ยึดติดเลย
也是所有一切
ทั้งหมดของการดับล้างทั้งหมดของการว่างล้างเลยทั้งหมดของดับล้างว่างล้างเลยนะ
所有一切都是与空性的心就是所有的空性，心的空性。
ถ้าถอยจากตัวถอยเองไม่เต็มที่
如果退一切部分不彻底，
เดี๋ยวมันก็มัวแต่หงุดหงิดมัวแต่รำคาญมัวแต่
那就快又会
เยื่อใยมัวแต่อะไรกับอะไรในจิตในใจอย่างนั้นอย่างนี้อยู่นั่น
各种各样的一些念一些去体会。
มัวแต่ห่วงรู้ไม่รู้มัวแต่ห่วง
对我们过于知与不知，
เห็นไม่เห็นมัวแต่ห่วงคิดไม่คิด
过于强调想与不想，
เรียกว่าเยื่อใยแห่ง
或者是各式各样的
ตัณหาสภาวะตัณหานั่นเอง
这些这个因，或者是这些的东西。
ได้ตัวพุ่งตัวเพ่งนี่ก็ขวางมาก
我们
เพ่งรู้เพ่งเห็นพุ่งรู้พุ่งเห็นพุ่งจิต
碰
เพ่งจิตไปเนี่ย
对抗我们的心念，
มันไปกระทบอย่างเดียวเลยไปชนอย่างเดียว
我们发射出去的那些都只是不断的在碰撞。
นั่นแหละภาษา ถอย จากตัวถอยเองถอยจากตัวถอยเองให้เต็มที่
我们会从这里来彻底的，这一刻起来的彻底，
ไม่ ตัวไม่เองให้เต็มที่ดีๆ
不要过度彻底。
ไม่กันแบบไม่เอาไม่มันเต็มที่ดีๆ
过程那个不要过得彻底。
ไม่กันแบบไม่เอาไม่มันเต็มที่กันดีๆ
不要过得彻底。
เดี๋ยวมันจะล้างตัวพุ่งกระทบเพ่งกระทบให้ทุกอย่างมันจะได้สลายภาษา
这样子的话，这所有事情会得到瓦解，
มันจะได้ไม่มัวแต่ภาษามันจะได้ไม่มัวแต่กระทบ
这样子才不会只是相互的在那碰撞。
ไม่ตัวไม่เองนะ นั่นแหละ มันจะได้ตัด ตัวตัดลูกไม่จะไปตัดอะไร จะไปตัดอะไรก็มีตัวไปตัด แต่เนี้ยไม่จบ เป็นละอะไร ก็มีตัวไปคอยละอันนี้ก็ไม่จบยังเป็นอริยมรรคอยู่
不要去
ต้องยุติเลย ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เองนะลูกนั่นน่ะจบตัวจบ
这结束结束，
ตัดตัวตัดเอง
放放，
ไม่ต้องไปเสียเวลา ที่เสียเวลามันเสียเวลาไปเจริญมัน
不用
ไม่รู้จักแล้วว่ามันที่ไปเจริญมันเป็นตัณหาเข้าไปเจริญ มันเป็นตัณหาเข้าไปปฏิบัติมันเป็นตัณหาเข้าไปเจริญแม้แต่เจริญสติมันก็เป็นตัณหาเข้าไปเจริญใช้ภาษากันแบบเป็นสมุทัยหมดเลย ภาษาไม่แบกเสร็จในภาษาภาษาไม่สมุจเฉทในภาษา เป็นภาษาที่เป็นสมุทัยภาษานี่ เป็นสังสารวัฏไปเรื่อยท่านจบให้แต่นั้นเอาไปไม่จบ
让你结束，你却没有
ทำไมก็เอาไปเจริญมันก็มันเลยไม่จบเลย
接受却没有结束，
เพราะมันใช้ภาษาไม่ตรงกับเนื้อหาการตัดจริงๆของท่านไง
因为你用的言语没有与世尊断的实质
ภาษามันเพี้ยนไปเรื่อยๆมันไม่ตรงต่อบัญญัติมันไม่ตรงต่อเนื้อหาของการตัดจริงๆมันจะใช้ภาษาแบบไหนบัญญัติแบบไหนที่มันตรงต่อเนื้อหาของการตัดมันมีอย่างเดียวคือไม่
相应，没有与断的实质相应，需要与世尊断的的实质相应
แล้วไม่เนี้ยไม่ใช่ไปไหม้อะไรมันต้อง
不是去看
ไหม้ตัวไหม้เอง
自己去生，
นั่นแหละมันจึงจะเป็นบัญญัติที่ตรงกับเนื้อหาของการตั
那样子才能够
ดตัวตัดเองแหละลูก
是以断一断
อย่างนี้
断一断就是
มันตัดตัวตัดเองเนี่ยมันจะหมดตัวไปค่อยตัด
生，断一断就是生的话，就这样能够结束情绪，
เนี่ยจบมรรคจบผล
断除，这样
ฟังกันแบบจบๆมันก็จบ
断除生死也断除修道，道
แต่ฟังกันแบบไม่จบมันก็จะไปข้างหน้าเรื่อยๆภาวนาไปเรื่อยบริกรรมไปเรื่อย
要不然
ไปเรื่อย กูก็เห็นตายหาไปแล้วก็ไปตกค้างหมด ภูมินั้นภูมินี้ก็อยู่นั่น
我们很多的时候在各种地方就能修持，
ก็ติดตัวเจริญติดตัวปฏิบัติมันเป็นภาวะตัณหา
这就是一直在要求修持，修持我们各种各样的状态，
ท่านจบให้
世尊
องค์พุทธ
断除结束，
ดำรัสตรัสกล่าวแต่ละครั้งนี่ก็จบตามจบตามจบตามมันไม่รู้กี่โกฏแล้วกี่โกฏ
世尊每一次都是要跟着一起结束，一起停止。
เพราะว่าสิ่งที่ท่านพูดนะเบ็ดเสร็จ
因为世尊所说的是
ดำรัสตรัสกล่าวเบ็ดเสร็จ
直接
ฟังแล้วมัน จบตามยุติตาม
听了跟着结束，跟着停止，
ไม่ได้แห่ไปเจริญนอกจากผู้ที่ยังมีกรรมวิบากกรรมหรือสายอยู่มันก็เอาไปเจริญกันเอง
不是让你去修持，除非说像那些他们还有那个
เป็นนุสติกันเอง
要去修持业力，那这样子会
แต่มันไม่มีมาก
但没有
ก็แค่เอาสิ่งที่ท่านพูดเป็นนุสติ
不多，那
ขึ้นมาครั้งหนึ่งมันก็ตัดตามครั้งหนึ่ง
我把世尊的那些
นุสติขึ้นมาครั้งหนึ่งก็จบตามครั้งหนึ่งมันแค่นั้นเองก็เรียกยังมีกรรมนุสัยอยู่เยอะ
说法就是意念起来，意念起一次就断除一次，意念就一次就
ในส่วนไหนที่เขา
停止一次，这样子这样的修持是。
มาแล้วเนี่ย ต่อพุทธันดรต่อกันต่อกลับสรุปตามกันมาเรื่อยๆฟังปั๊บก็จบตามปุ๊บ
至于那些他们跟随着每个生来去的
แล้วก็เหลือถ้าจบช่วยสังสวัสดิ์ก็
说，他听完之后，他们跟着
อานุภาพล้วนๆบ้าง
他们停止，他的能量
ดับกับดับไปด้วยกันไหม้กับไหม้ไปด้วยกันอย่างเนี้ยมันก็ดับล้างไปบ้าง
都最后熄灭就熄灭，
ทีก็ใช้วาจาจบช่วยแต่ละแง่แต่ละมุมก็ยุติช่วย ไม่มีเราให้ไปเจริญลูก
眼的那个方方面面能够找到个单独去停止，
ไปผลักสายไล่ส่งอย่างนั้นไม่ได้เลยมันเป็นตัณหาไปเรื่อยๆเลย
这个是
อุตส่าห์จบมาแล้ว แล้วจะให้ชาวบ้านเขาไปเจริญ
嗯，
มันผิด
这也是让那个众生去修行，
อุตส่าห์จบมาแล้วก็ต้องจบช่วยอย่างเดียวไม่ใช่ใครเข้าไปเจริญ
要去停止，结束的他
องค์พุทธะน่ะเห็นไหมพอจบแล้วก็พูดมาแต่ละประโยคก็จบตามจบตาม
别人进没有结束。世尊所说的
ไม่ได้ให้ไปเจริญ
就是结束结束，没有让你去修行。
ความเพียรก็แค่นุสติ นุสติขึ้นมาประโยคที่ท่านให้ไปก็นุสติขึ้นมา
我们的这个东西是
ครั้งหนึ่งมันก็ตัดให้ครั้งหนึ่งนุสติมาครั้งก็ตัดให้ครั้งหนึ่งประโยคนั้นๆ
要意念意念就一次意念起一次来就断除一次，
แค่นั้นเอง
不管是哪一句话，只是结束，
ไม่ได้มีเยอะ
没有什么多的。
ไม่ได้ไปนั่งดูลมหายใจเข้าออกด้วยมันเลยลมไปแล้ว
没有去做那个去看你自己的那个
ไปยุ่งอะไรเนี่ย
呼吸。
ตาหูจมูกลิ้นกายอย่าไปยุ่งอะไรกับมัน
我们的眼耳鼻舌身意要去修持专注。
做照做它干嘛？
ไม่ต้องไหม้อะไรลูกไหม้แม้กระทั่งไหม้เองเนี่ยไหม้ตัวไหม้เองไหม้แม้กระทั่งไหม้เอง
不仅是做不依附世尊，不依附世尊，不依附世尊，
ก็ตัดนี้
直接
แค่นี้แหละ
就这样
สรุปเนื้อหาตัดตัวตัดเองอย่างเงี้ยเรื่อยๆเท่านั้นเองลูกแล้วก็เปิดหูเปิดตาไว้เพราะต้องมาหากุณาโปรดสัตว์ไปด้วย
就不断的抓取这样的事实，不断的不断的同时也会打开眼，
อนุภาพในการนิโรธในการดับเนี่ยมันจะดับล้างสังสารวัฏไปด้วยกัน
不断的去观察众生，心
โปรดไปด้วยลูก
同时才能够去做轮回世间，
ก็มีส่วนสิ่งแวดล้อมนะ เป็นแบบนี้ลูก
这样子才能
มันไม่ได้อย่างที่เขาไปทำกันในกรรมฐานวิปัสสนาเนี่ยมันตัณหาทั้งนั้นเลย
接触周遭的环境。你去闭关修炼，
มันจะเอาไงมันจะเอาไหมถ้ามันไม่เอาแล้วมันจะไปเจริญกรรมฐานทำไมมันจะเอา
是因为那宗教就要要要，如果你不要了，你还去修持它干嘛？
แล้วตัวจะเอาเนี่ยมันคืออะไรนี่ไงมันยึดไง
是因为你要要什么？因为你要抓取。
พูดง่ายๆคือมีแต่สมุทัยกรรมฐานสมุทัยวิปัสสนาเอาสมุทัยไปเจริญกรรมฐานวิปัสสนาหมดเลย
简单一些的话，就是不断的以苦去不断去修持，
อย่างเงี้ยมันก็เจ๊งหมด
这样子的话，
ทั้งสังสารวัฏ
整个轮回世间呢都
พระเต็มบ้านเต็มเมืองวัดเต็มบ้านเต็มเมืองแต่บ้านเมืองก็เดือดร้อนอยู่อย่างนั้น
寺院满满的
มันไม่ใช่ร่มเย็นมันร้อนอย่างนั้น
都是，但是却没有人
มีแต่ลัทธิใครลัทธิมันสายใครสายมันนิกายใครนิกายมันเพราะอะไรเพราะมันเอา
寺院来去帮助，都是各是各的，都是
มันปฏิบัติเอามันเจริญเอามันก็เลยเกิดสายใครสายมันขึ้นมามันเอา
都因为他们要，所以才会有
แต่ถ้ามันไม่ใช่การเอาตั้งแต่ก่อนจะเริ่ม
这一条线那一条线各个的，
มันไม่ใช่การเอาอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนจะเริ่มเนี่ย
不为要，
มันจะเป็นสายใครสายมันได้ยังไงเล่า
世尊就说那还会有
พุทธเจ้านี่ไม่ใช่สายนะ
这一条线那一条线的吗？那自然没有各个宗派。
ไม่ใช่เลยลูกอย่างนี้นะ พระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ใช่นิกาย
世尊他不是宗派，
ไม่ใช่นิกายอะไรเลย
不为任何的宗派，
ไม่ใช่สายไหน
也不是哪条
ย่อสายพุทธะก็ไม่ใช่มันไม่ได้เป็นสาย
你要说是佛陀那条线，
ไอ้ดับล้างว่างล้างนี่มันไม่เป็นสาย
他没有那一条线，
ทั้งหมดของความไม่ยึดติดเนี่ยมันไม่เป็นสายไหนทั้งนั้น
所有一切的不执着都没有
ไม่เป็นศาสนาไหนด้วย
也不为
แต่คนก็มาสวมทิฏฐิให้เงอเป็นศาสนาพุทธศาสนานั้นศาสนานี้
任何的宗派，那只是人们
นะ
用自己的这些细节来把它分开，
แล้วที่มันแตกแยกเป็นนิกายเป็นลัทธิเพราะมันทำเอามันเจริญเอาไง
各种宗教那么
มันเริ่มต้นในการเอา
其实为什么会有各个宗派？
ของท่านนี่ มาจากไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง
因为我们要，而世尊的话来自于不要也不要，不依止亦不依止，
มาจากไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเองไงลูก มันเลยไม่เป็นนิกายไม่เป็นสาย
所以不为
ไม่เป็นลัทธิ
不为线，
แล้วก็ไม่เป็นศาสนาจริงๆมันไม่เป็นรูปแบบศาสนา
也不会，也不是宗教真实的
ดับล้างว่างล้างไปเรื่อยในทุกลัทธินิกายทุกศาสนาที่เขามีอยู่
不是任何宗教，同时只是以心
ฮะ ท่านไปปล่อยที่ไหนก็ท่านไปดับล้างไปว่างล้างไปจบช่วยทุกลัทธิทุกนิกายทุกศาสนาที่เขายึดกันอยู่นั่นน่ะ
来去修持，没有所有的各种宗派，每一个教派，所有的宗教，所有
เขาก็เลยทิ้งตัวทิ้งเองสละตัวสละเองละตัวละเองกัน
宗派有一个主宗派一条线，
ใครมีนิกายไหนเขาก็ละนิกายนั้นใครมีศาสนาไหนเขาก็ละด้วยความเป็นลัทธิศาสนานั้นเขา
谁有什么样的宗教，哪一条线的，什么宗派的那些
ก็ละตัวละเองเขาสละตัวสละเอง
都是清洗的，因为舍一舍，就是放一放。
ไม่เป็นแต่รุ่นหลังนี่คือมาใช้ทิฏฐิ
那后世的话是用我们的那个知见和己见
ใช้บัญญัติสวมให้ท่านไง เป็นวิถีพุทธบ้างเป็นศาสนาพุทธบ้างเป็น
来去给世尊来定义，来去
สายองค์พุทธะบ้างอย่างนั้นมาใช้ทิฏฐิสวมให้ท่านหมด
那样子的宗教，那样子的宗教，或者是
ท่านน่ะไม่เป็นแม้กระทั่งท่านเอง
佛法的那种这种没法性。要知道，世尊都不为世间莲花，
แค่รูปนามอุปโลกบารมีอุปโลก
只是
มหากรุณาช่วย
福报去构成，
จบช่วยสังวัตเท่านั้น มันไม่ใช่ของจริง
全部都只是无量的大悲
ใช่อุปโลกอุปโลกก็ไม่ใช่ของจริงนะลูกของสร้างขึ้นปงขึ้น
来去帮助轮回世尊消灭。所有世界上的东西东西
มหากรุณาอุปโลกขึ้นโปรด
只是无量的大悲
เท่านั้นเอง
来去构成完成成就这个工作。
แล้วก็แล้วไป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  เป็นอย่างนี้ลูก ลูกลองฟังดีๆให้มันตรงต่อเนื้อหาตัดตัวตัดเอง
你要好好的听，让他一章一章的去
จะได้สรุปเนื้อหาตรัสรู้จริง
定，这样你才能够去总结。
ๆไม่ใช่ตรัสรู้นี่รู้ไปทั่วไม่ใช่นะไอ้รู้ไปทั่วเนี่ยมันเป็นผลของวิถีญาณ
那你这个是让你所有的
มันเป็นวิบากของตัวญาณชนิดหนึ่งที่สั่งสมมาหลายภพหลายชาติเป็นวิบาก
那你那个智的话，还是我们的那个业力，我们那个人生当中
แต่เนื้อหาตรัสรู้จริงๆมันตัดเลยมันไม่เกี่ยวกับรู้ไม่รู้ไง
真正断除的是智慧无关于知与不知，这就叫做
จึงเรียกว่าตัด ตัวรู้นะมันไม่เกี่ยวกับรู้ไม่รู้
断除。断除智的话，我们就知，
งั้นเราก็ต้องมาใช้บัญญัติใหม่ยุคนี้บัญญัติ
所以我们要重新运用言语。
มันฟั่นเฟือ มันเป็นบัญญัติที่ต้องไปตีความอีกมันยุ่งยากไปหมด
我们那些言语还需要去解释
สำนวนโวหาร
那种。
ร้อยปีพันปี มันก็กลายเป็นเปลือกกระพี้ต้องมาตีความมันก็มั่วไปหมด
那话就是在这这边
เราต้องมาใช้บัญญัติที่มันตรงๆที่บัญญัติที่มันล้างตัวบัญญัติเองบัญญัติที่มันจบตัวบัญญัติเองไม่ต้องไปตีความแล้วไปข้างหน้าต่อไม่ต้อง
天现在他都已经知道要智慧是要原始的全部只是你这
ฟังแล้วก็จบในตัวฟังเองอย่างเงี้ยไม่ต้องไปตีความอีก
会不去的境界，听了就
อย่าไปใช้ทิฏฐิใช้ปัญญาแบบไหนอีกฟังแล้วมันหมดตัวเกิดตัวดับ
结束，不要用我们的智慧的境界，这样子
ไม่ใช่ฟังแล้วเกิดปัญญาอ้าวฟังแล้วเกิดปัญญาเกิดภพกับชาติดิ
要听了如果你听了有智慧生成，那就意味着有轮回生成。
มันต้องฟังแล้วมันต้องยุติตัวเกิดตัวดับเลยฟังแล้วมันก็คือไม่เกี่ยวกันค่อยเกิดค่อยดับไปเลยนั่นน่ะโอเคจบฟังแล้วจบ
我们听了要去结束我们已经是灭，无边的会有灭，听了结束。
ฟังแล้วจะได้เกิดปัญญาอ้าวเกิดภพกับชาตินี่นะ
听了之后能得到智慧，那
ปัญญาเป็นตัวภพตัวชาติเป็นตัวปรุงแต่งเลยนะทิฏฐิปัญญาก็มาจากทิฏฐินั่นแหละ
已经生成了生和世，这就是你要知道，我们的那个智慧是来自于那个境界。
เอาทิฏฐิมาทำเป็นปัญญา แล้วก็ว่ามันดี
我们
ไม่รู้แล้วปัญญาอนิจจังปัญญาก็อนัตตาในปัญญาปัญญาก็อนิจจังในตัวปัญญาชอบเหรอ
觉得你要知道，智慧也是无常无我，也是无常无我，其实在变化的时候，你喜欢无常无我吗？
ชอบอนัตตาเหรอ ชอบอนิจจัง
喜欢无常，
เนี่ยมันไม่ใช่
那不是。
เห็นไหม ของท่านนี่มันไม่ใช่มันกระทั่งตัวไม่ใช่เอง
的话，它不是一个
ไม่ใช่มัวแต่เอาไม่ใช่ไปคอยไม่ใช่อะไร
用不是去刻意不是的，
ของท่านเนี่ยไม่ใช่ตัวไม่ใช่เอง
这样的话不是不是不是，
มันจึงตัดไงลูกมันจึงตัดตัวตัดเองมันจึงจบตัวจบเองมันจึงยุติตัวยุติเอง
这样才能去断断这些才能结束结束这些停止停止这些，
ต้องฟังแบบนี้ลูกนะ
就听这样的。
ดีๆ ไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองลูกต้องสรุป